อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ อ่า เกม Warz Giga นะครับ แล้วก็การลงนะครับว่า ทำไมนะครับว่าอ่าโหลด ไม่ได้ลงเกมไม่ได้นะครับ ปัญหาลงเกมยังไงนะครับอ่าวันนี้ผมจะมา เอาให้ทุกคนดูนะครับอ่าขั้นแรกก็ ทำการ เปิดหน้าเฟซขึ้นมานะครับ อ่าใครอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่กลุ่มนะครับ นะครับ กดเข้าไปที่กลุ่มแล้วเสร็จ ก็ ก็จะมีลิงก์นะครับ อันนี้คลิปการลงเกมให้ไวนะครับ สอง อันนี้คลิปวิดีโอให้ดูเล่นๆนะครับ เฟซกลุ่มนะครับ สมัครนะครับ โหลดนะครับ แล้วก็เติมเงินนะครับ อ่าขั้นแรกก็ เปิดแท็บ มานะครับ ก็จะขึ้นคำว่า simsa dot com นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อย ก็ทำการกดดาวน์โหลดไฟล์นะครับ อ่า บางคน นี่ ไอ ดี เอ็ม นะฮะ ก็กดตรงนี้นะครับ ไอ ดี เอ็ม นะครับ อ่า จะทำยังไงให้ ดี เอ็ม ทำงานใน Google ได้นะครับ Google Chrome ตรงนี้นะครับ ติ๊ก ติ๊กช่องนี้นะครับ อ่า อ๋อ กดโอเคนะครับ บางคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ อ่า ผมก็ อ่า เอาไปไว้ใน ไดซีโปรแกรมดาวน์โหลด Commitment นะครับ ผมก็ไปเลือกเบราว์เซอร์ กดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็ไปกดตรงหน้าเดสก์ท็อป อ่า ไว้ง่ายๆ เดี๋ยวจะได้เจอกัน อ่า นะครับ เรากดเซฟนะครับ แล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยใครว่าดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ ผมก็ใช้ ไอ ดี เอ็ม ปกติก็ดาวน์โหลด หรือว่า ดาวน์โหลดทั่วไปก็ได้นะครับ ตอนนี้ เมื่อ ไอ ดี เอ็ม ทำการโหลด เราก็ปิดหน้าตัวนี้ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ อ้าว เกมทุกเกมใน Warz ผมก็จะมาลงในนี้นะครับ สมมติผมมีเกมตัวนี้ Warz อ่า ตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะฮะกิกา Warz ผมมี Warz ตัวนี้ หรือเซิร์ฟอื่นก็ได้นะครับ คุณก็ทำการนะครับ เห็นหน้าไฟสีเหลืองๆนี่นะครับ เข้าไปนะฮะนะครับ เราไม่ต้องคลิกเข้าไป คลิกขวานะครับ อันนี้คือการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า ผม ผมปิดไว้ก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ ก๊อปนะครับ แล้วก็วางนะครับ อ่า คราวนี้ก็รอโหลดสักครู่นะครับ อ่า ทำการโหลดอาจจะนานหน่อยนะครับ อ่า เราก็มาดูไฟล์ต่อนะครับ เรามาดูไฟล์ต่อนะครับ อ่า ว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า คลิปนี้อาจจะมีตัดต่อนิดๆนะครับ โอเค ทำการโหลดไฟล์ตัวนี้มาเสร็จแล้วนะครับ อ่า ผมก็มาเปลี่ยนนามสกุลนะฮะ ในการกด rename นะครับ อ่า นะครับ คราวนี้เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นะครับ มาแตกไฟล์ออกมานะครับ เมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จนะครับ เราก็ได้โฟลเดอร์กิก้าตัวนี้มานะครับ ทำการคลิกหนึ่งที กด Ctrl A นะฮะ ก๊อปให้หมดเลยนะครับ นะครับ เราทำการ Copy มานะครับ แล้วคราวนี้เราก็ไปที่ ไดรฟ์ E นะฮะ ไปที่ Warz Giga หนึ่งนะ ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดทำการพัดนะครับ อ่า แล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับ แล้วก็เย็ดไปเลยนะครับ Nature โอเคครับ สกายไปก็ได้ครับ ต้องตัวเดียวกันนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า อย่าลืมนะครับว่าลบที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เราก๊อปมาทั้งเกม อันนี้เป็นของ Warz ที่เรา Copy มานะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ นะ ตัวนี้ครับ เลเซอร์ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็กด Shift Delete ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวเราก๊อปมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือตัวนี้ นะฮะ ทำการ Launcher ขึ้นมานะครับ ถ้าก็เป็นหน้าตาแบบนี้ ทำการล็อกอินเข้าไปครับ นะ ของผมก็จะได้ประมาณอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ ในการ สามสิบหก เมกนะฮะ นะสามสิบหก เมกนะครับ ทีนี้เราก็ทำการโหลดนะฮะ เดี๋ยวก็อ่านรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าผมจะมาสอนที่ต่อบางคนโหลดเข้าไปแล้วเกมจบเข้าไปแล้วนะครับ อ่าทำไม มันจะเด้ง อ่าคำนี้ขึ้นมานะครับ อ่า Y อ่า วาย เอ็ม นะครับ อ่ามันจะเด้ง มันจะเด้ง Launcher อ่า W อ่า วี เอ็ม พี Projector นะครับ เอส ดี เค สามสิบสอง นะครับ มันจะเด้งขึ้นมา อ่าทำการเราไปโดดดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์อันไหนก็ได้นะครับ นะครับ ไปเข้าเข้าไปที่ใน Google นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ครับ วี เอ็ม พี อาร์ โอ ที อี ซี ที เอส ดี เค สามสอง นะครับ ก็มาทำการดาวน์โหลดมานะครับ ทำไงดาวน์โหลดยังไงนะครับ เราไปที่เว็บนะครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เราทำงานอ่า เราทำยังไงให้โหลดที่ว่าตั้งแต่ไฟล์มันมานะครับเราแค่ทำการ rename Ctrl C นะครับ ปกติทั่วไปนะครับ เอาไปที่หน้าเว็บนะครับ นะครับ มันจะขึ้นขึ้นมานะครับ มีโปรเจคเตอร์จุดสามสอง ดี เอ็น แอล คืออ่าเรากดอันนี้นะครับ ตามเมาส์นะครับ อาร์ วี เอส สอง ที เอส ดอท คอม โอเคนะครับ ก็กดเข้าไป มามาถึงหน้านี้จะมีแบบสามอันสี่อันก็ว่ากันไปนะครับผมจะย่อนิดนึง อันนี้พรีเมียม ลองพรีเมียม แล้วก็ฟรีนะฮะ กดดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ ตามเมาส์นะครับ เห็นเมาส์นะครับ เมื่อเคสเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นมาหน้าต่างตรงนี้ เราคลิกแค่สามสิบสองบิตนะครับ นะครับ คลิกตรงที่ สามสิบสอง บิตนะครับ เห็นลูกศรตรงนี้ไหมครับ ต้องคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตามเมาส์นะครับ เสร็จเรียบร้อย เอาไว้ตรงไหน อ่า ผมก็ไปไว้ตรงหน้านี่ดีกว่า อ่า อ่า my my down อ่า my future ดีกว่านะครับ โอเคครับ ผมก็กดเริ่มดาวน์โหลด ผมก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะฮะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ ทำการแตกไฟล์เหมือนเดิม ถ้าเรายังไงแตกไฟล์ อันแรกก็คือจะแตกกระจายอยู่หน้าจอเรานะครับ หมดเลยนะครับ อันที่สองก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะแตกออกมาเป็นแฟ้มเป็นสีสมุดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการแตกไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ launcher อ่า นะครับ ขึ้นมาปุ๊บ เราแค่ก๊อปตัวนี้นะครับ ทำการ โอ้โห ผมไม่อยากดูภาพประกอบครับ แล้วก็ปิดเว็บตัวนี้ไปนะครับ คลิกขวา ก๊อปนะครับ เราก็ไปที่เกม อ่า คลิกก้า นะครับ คลิกขวา แล้วกดพัดลงไปนะครับ แล้ว กดข้างบนนะครับ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เกมเรียบร้อย เรียบร้อย เข้าเกม โอเคครับ มาถึงหน้าตัวละคร นะครับ อ่า ออปชันของผมก็จะมีแค่ อ่า นะครับ นี่ครับ การตั้งค่า เป็นปกติทั่วไปนะครับ อ่า นี่ราคาปืนของแต่ละอย่างนะครับ ที่ลงไว้ให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ตามปกตินะครับ เซิร์ฟผมก็จะมีตัวนี้นะครับ กระเป๋าซันต้านะครับ จะเป็นกระเป๋าที่ บรรจุเยอะที่สุดนะครับ คือ หกสิบสี่ ช่อง ไม่จำกัดน้ำหนักนะครับ เอามาเป็นขนมนะครับ อาหารนะครับ ยา อ่า ของแร่แต่งปืนนี่ผม ยังลงไม่ได้นะครับ เพราะมันถ้าผมเอาของแร่ลง อ่า ไอเทมปืนก็จะไม่มีขายนะครับ แล้วก็ต้องรอคนคนหลายๆคนนะครับ โอเคครับ เมื่อทำการเสร็จ ล็อกอินเสร็จ นะครับ พรีเมียม ทุกคนก็จะได้พรีเมียม สมัครใหม่ก็จะได้พรีเมียม สามวันนะครับ ทุก ไอ ดี ทักเมลมานะครับ ทักเฟซมานะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ไงขอบคุณมากครับผม